ให้ค่อยออกเที่ยวแน่ <laughs> ให้ค่อยออกเที่ยวแน่ ธรรมชาติธรรมชาติจ้ะ ธรรมชาติ คลิปนี้ก็พาธรรมชาติธรรมชาติจ้ะ ธรรมชาติ คลิปนี้ก็พาคือทุ่งนา กำลังเขียวขจีจ้ะ นาพ่อใหญ่กำลังเขียวขจีเลยจ้ะ ได้ปุ๋ยได้ฮอร์โมนวันนั้นมาดูพ่อจะพาไปส้มควายหน่อยควายหน่อยก็ออกคอกเนี่ยควายนอกคอกนะนี่ควายนอกคอกนะเนี่ยออกมาทำไมกันฮะออกมาทำอะไรกันเข้าไปเข้าไปจะพาไปส้มควายหน่อยควายหน่อยก็ออกคอกเนี่ยควายนอกคอกนะนี่ควายนอกคอกนะเนี่ยออกมาทำไมกันฮะออกมาทำอะไรกันเข้าไปเข้าไปชมที่รถเที่ยว เนาะ อยู่แต่กับทีหลายพี่น้อง ให้ค่อยออกเที่ยวแน่ <laughs> ให้ค่อยออกเที่ยวแน่ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆชมทุ่งนาพ่อใหญ่ อากาศมื้อนี้ก็เป็นอากาศครึ้มพี่น้อง เป็นอากาศครึ้มเป็นอากาศแบบฝนใหญ่ฉีดฮอร์โมน กันเพลี้ยกันแมลง กำลังงามเลยนะจ้ากำลังงามเลยจ้าเขียวขจี ไอ้ เข้าไปอยู่ในคอกเดี๋ยวเขาจับไปเข้าไปเข้าไป อยู่ในคอกนะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้จ้ะสวัสดีสวัสดีคอยก็คิดฮอดบรรยากาศที่เคยมาจ้ะ ก็แวะมาจ้ะแวะมาเนาะแวะมา เท้าหนึ่งเท้าเดียวดอกเนาะ ชมที่รถเที่ยว เนาะ อยู่แต่กับทีหลายพี่น้อง ให้ค่อยออกเที่ยวแน่ <laughs> ให้ค่อยออกเที่ยวแน่ก็จะพาไปส้มควายหน่อยควายหน่อยก็ออกคอกเนี่ยควายนอกคอกนะนี่ควายนอกคอกนะเนี่ยออกมาทำไมกันฮะออกมาทำอะไรกันเข้าไปเข้าไปคือทุ่งนา กำลังเขียวขจีจ้ะ นาพ่อใหญ่กำลังเขียวขจีเลยจ้ะ ได้ปุ๋ยได้ฮอร์โมนวันนั้นมาดูพ่อทักทายสบายดีกันทุกวันนะจ้า รักทักทายสบายดีกันทุกวัน ชมที่รถเที่ยว เนาะ อยู่แต่กับทีหลายพี่น้อง ให้ค่อยออกเที่ยวแน่ <laughs> ให้ค่อยออกเที่ยวแน่ ชมที่รถเที่ยว เนาะ อยู่แต่กับทีหลายพี่น้อง ให้ค่อยออกเที่ยวแน่ <laughs> ให้ค่อยออกเที่ยวแน่ ชมที่รถเที่ยว เนาะ อยู่แต่กับทีหลายพี่น้อง ให้ค่อยออกเที่ยวแน่ <laughs> ให้ค่อยออกเที่ยวแน่ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะจ๊ะ จากอากาศฝนพรำนะคะอากาศฝนพรำ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆชมทุ่งนาพ่อใหญ่ อากาศมื้อนี้ก็เป็นอากาศครึ้มพี่น้อง เป็นอากาศครึ้มเป็นอากาศแบบฝน พาเพื่อนๆมาชมทุ่งนาจ้ะเนาะ เป็นทางผ่านเป็นทางผ่านที่ต้องแวะ ธรรมชาติธรรมชาติจ้ะ ธรรมชาติ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆชมนา อันนี้ก็นานี่ก็พึ่งวานจ้ะพึ่งวานนานี่ก็พึ่งวาน พึ่งวาน ชมที่รถเที่ยว เนาะ รู้แต่กับที่หลายพี่น้อง ให้ค่อยออกเที่ยวแน่ <laughs> ให้ค่อยออกเที่ยวแน่ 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 ไอ้ เข้าไปอยู่ในคอกเดี๋ยวเขาจับไปเข้าไปเข้าไป อยู่ในคอกนะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้จ้ะสวัสดีสวัสดีธรรมชาติธรรมชาติจ้ะ ธรรมชาติ คลิปนี้ก็ผันจ้ะอากาศฝนพรำนะคะอากาศฝนพรำ เดี๋ยวพ่อใหญ่ก็พ่อใหญ่มาใส่ปุ๋ยเนาะ มาใส่ปุ๋ยพ่อใหญ่มาใส่คือทุ่งนา กำลังเขียวขจีจ้ะ นาพ่อใหญ่กำลังเขียวขจีเลยจ้ะ ได้ปุ๋ยได้ฮอร์โมนวันนั้นมาดูพ่อใหญ่ฉีดฮอร์โมน กันเพลี้ยกันแมลง กำลังงามเลยนะจ้ากำลังงามเลยจ้าเขียวขจี คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆชมทุ่งนาพ่อใหญ่ อากาศมื้อนี้ก็เป็นอากาศครึ้มพี่น้อง เป็นอากาศครึ้มเป็นอากาศแบบฝนจะพาไปส้มควายหน่อยควายหน่อยก็ออกคอกเนี่ยควายนอกคอกนะนี่ควายนอกคอกนะเนี่ยออกมาทำไมกันฮะออกมาทำอะไรกันเข้าไปเข้าไป พาเพื่อนๆมาชมทุ่งนาจ้ะเนาะ เป็นทางผ่านเป็นทางผ่านที่ต้องแวะ เดี๋ยวพ่อใหญ่ก็พ่อใหญ่มาใส่ปุ๋ยเนาะ มาใส่ปุ๋ยพ่อใหญ่มาใส่ พาเพื่อนๆมาชมทุ่งนาจ้ะเนาะ เป็นทางผ่านเป็นทางผ่านที่ต้องแวะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะจ๊ะ นี่จ้ะอากาศฝนพรำนะคะอากาศฝนพรำปุ๋ยจ้ะ พาเพื่อนๆชม ที่รถนี้จ้ะอากาศฝนพรำนะคะอากาศฝนพรำ คอยก็คิดฮอดบรรยากาศที่เคยมาจ้ะ ก็แวะมาจ้ะแวะมาเนาะแวะมา เท้าหนึ่งเท้าเดียวดอกเนาะ พาเพื่อนๆชมนา อันนี้ก็นานี่ก็พึ่งวานจ้ะพึ่งวานนานี่ก็พึ่งวาน พึ่งวาน ชมที่รถเที่ยว เนาะ รู้แต่กับทีหลายพี่น้อง ให้คอยออกเที่ยวแน่ <laughs> ให้คอยออกเที่ยวแน่ ธรรมชาติธรรมชาติจ้ะ ธรรมชาติ คลิปนี้ก็พาชมที่รถเที่ยว เนาะ รู้แต่กับทีหลายพี่น้อง ให้คอยออกเที่ยวแน่ <laughs> ให้คอยออกเที่ยวแน่พาเพื่อนๆชมนา อันนี้ก็นานี่ก็พึ่งวานจ้ะพึ่งวานนานี่ก็พึ่งวาน พึ่งวาน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะจ๊ะ จะพาไปชมควายหน่อยควายหน่อยก็ออกคอกเนี่ยควายนอกคอกนะนี่ควายนอกคอกนะเนี่ยออกมาทำไมกันฮะออกมาทำอะไรกันเข้าไปเข้าไปชมที่รถเที่ยว เนาะ รู้แต่กับทีหลายพี่น้อง ให้คอยออกเที่ยวแน่ <laughs> ให้คอยออกเที่ยวแน่ พาเพื่อนๆมาชมทุ่งนาจ้ะเนาะ เป็นทางผ่านเป็นทางผ่านที่ต้องแวะ ชมที่รถเที่ยว เนาะ รู้แต่กับทีหลายพี่น้อง ให้คอยออกเที่ยวแน่ <laughs> ให้คอยออกเที่ยวแน่ นี่พ่อใหญ่ก็พ่อใหญ่มาใส่ปุ๋ยเนาะ มาใส่ปุ๋ยพ่อใหญ่มาใส่พาเพื่อนๆชมนา อันนี้ก็นานี่ก็พึ่งวานจ้ะพึ่งวานนานี่ก็พึ่งวาน พึ่งวาน ใหญ่ฉีดฮอร์โมน กันเพลี้ยกันแมลง กำลังงามเลยนะจ้ากำลังงามเลยจ้าเขียวขจี ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะจ้า คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆชมทุ่งนาพ่อใหญ่ อากาศมื้อนี้ก็เป็นอากาศครึ้มพี่น้อง เป็นอากาศครึ้มเป็นอากาศแบบฝนพาเพื่อนๆชมนา อันนี้ก็นานี่ก็พึ่งวานจ้ะพึ่งวานนานี่ก็พึ่งวาน พึ่งวาน ใหญ่ฉีดฮอร์โมน กันเพลี้ยกันแมลง กำลังงามเลยนะจ้ากำลังงามเลยจ้าเขียวขจี ธรรมชาติธรรมชาติจ้ะ ธรรมชาติ คลิปนี้ก็พักทักทายสบายดีกันทุกวันนะจ๊ะ รักทักทายสบายดีกันทุกวัน คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆชมทุ่งนาพ่อใหญ่ อากาศเมื่อนี้ก็เป็นอากาศครึ้มพี่น้อง เป็นอากาศครึ้มเป็นอากาศแบบฝนธรรมชาติธรรมชาติจ้ะ ธรรมชาติ คลิปนี้ก็พาใหญ่ฉีดฮอร์โมน กันเพลี้ยกันแมลง กำลังงามเลยนะจ๊ะกำลังงามเลยจ้าเขียวขจี ธรรมชาติธรรมชาติจ้ะ ธรรมชาติ